ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN เป็นประจำเวลาเบาๆ ทุกวันจันทร์เก้าโมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็มีแขกรับเชิญสุดหล่อ คุณอาร์ต พศุมต์นั่นเอง ซึ่งก็มาแนะนำเราเกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเอง การออกกำลังกายให้ได้ซิกแพคสุดเซ็กซี่
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่แหวนแหวนที่รู้สึกว่าเล่นแล้ว burn ทั้งตัวเลย อยากรู้ไหม
อยากรู้ดิ
อยากรู้ก็ไปสิครับ
ไปไหนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน
ทำไมอ่ะ
สรุปแล้วกีฬาที่ว่านั้นก็คือ
ว่ายน้ำนั่นเองครับ
อ๋อ ว่ายน้ำนั่นเองที่เป็นกีฬาที่อาร์ตบอกว่าได้ทุกสัดส่วนเลยทีเดียวอืมแล้วอย่างนี้ปกติอาร์ตว่ายน้ำบ่อยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ถ้ามีโอกาสนะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ว่ายน้ำเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็จะว่ายตามทะเลหรือไม่เนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ถือโอกาสว่ายตาม
อืม ว่ายไปด้วย
ตามโรงแรมตามอะไรแต่ถ้าเกิดสระว่ายน้ำจริงๆเนี่ยปล่อยให้เช่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ว่ายเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนแพ้คลอรีน
อืม อ๋อ โอ้เป็นคนแพ้คลอรีนเหรอ
พอลงไปในน้ำเนี่ยเดี๋ยวตัวตัวเป็นสีเทาเลย
<laughs> จริงดิน่ากลัวมาก
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องต้องต้องว่ายต้องว่ายน้ำเกลืออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนี่อ๋อแบบอยู่แถวมหาชัยก็ว่ายมาทะเลแถวนั้นเลย
ว่ายในคลองอะไรอย่างเงี้ยไปเกาะผักตบบ้างโอ้ยเหี้ยเนี่ย
อ๋อ นี่พูดจะเริ่มจะเชื่อจริงแล้วนะเนี่ยโอ้โห
อ่า อ่า
นะคะแล้วอย่างนี้แบบว่าออกกำลังกายเสร็จธรรมดาแล้วเนี่ยแบบอาต้องแบบมีอะไรเสริมอย่างอื่นไหมเอ่ยต้องทานอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดตอนที่ไม่ได้ใช้งานร่างกายมากมายเหมือนแบบถ่ายแบบหรือว่า เอ่อต้องโชว์ body อะไรมากมายก็ไม่ต้องคุมอะไรมากมายอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิด
อืม อืม
แบบสมมุติว่าโอเคเดี๋ยวอีกเดือนนึงจะมีถ่ายแบบก็ก็ขอนิดนึง
อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ื มแล้วอย่างนี้ถามดีกว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาร์ตบอกว่าผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ที่แบบ
ครับ
in trend มากต้องแบบแหมมีแบบลายตรงกล้างสะโพกอะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ ย love ตาย
love ตายแต่ว่าปัญหาคือจะให้แบบไปเดินเปิดพุงโชว์แบบมันก็ไม่ได้อะแล้วแล้วอย่างนี้นี่แบบอาร์ตมองผู้หญิงตรงไหนว่าแบบผู้หญิงคนนี้เดินมาแล้วแบบ
นั่นน่ะสิ ใช่ใช่ใช่
<gasps> เธอเซ็กซี่มาก
จริงๆแล้วมองสามอย่างแหละหนึ่งคือหน้าก่อนแหละอ่าสองคือ เหมือนคนโรคจิตอ่ะชอบผู้หญิง มีตามขนไรขนน่ะ
ว่าผู้หญิงแบบเหมือนแบบเป็นอะไรเป็นแบบ
ไม่ใช่แบบ ไม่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 ได้ไกลไม่ได้แบบเหมือนกันคิ้วเส้นเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงชอบผู้หญิงคิ้วเข
กอริลลา อ๋อเข้าใจ้แล้ว
มหรืออะไรอย่างงี้
มีอะไรขนที่แรกนึกไปถึงแบบ Planet of the Apes
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นครับสามก็คือก็คือก้นสะโพกอะไรอย่างเงี้ยชอบ
เป็นหน้า เป็นหน้าลิง อ๋อชอบสะโพกงอน
สะโพกงอนก้นงอนอะไรอย่างเงี้ยชอบชือบใส่กางเกงยีนสวยๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ
อ มแบบ อ๋อ
คุยเบื่อแล้วพี่แหวน
อ้าวเบื่อเจ๊แล้วเหรอจะไป
ไม่ใช่ อยากออกกำลังแล้วไง
มา อ๋อพอพูดแล้วมันรู้สึกฮึกเหิม
คือนั่งคุยเนี่ย มันก็คุยแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ยาว เดี๋ยวมืดว่ายไม่ได้
อื
ไปดีกว่า
ม ไปไหนอะ
ว่ายน้ำไง นั่งเนี่ยมีแต่ไขมัน
อะ เหมือนแบบเป็นก้อนไขมันนั่งอยู่ริมสระน้ำตายละไปแล้วเหรอเฮ้ย ช่วง Beauty Guru Botox ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Botulinum Toxin A หรือ Botox ที่ผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์ จนมีประสิทธิภาพในการคลายกล้ามเนื้อ ดังนั้นการฉีดโบท็อกซ์ก็คือการฉีดสาร Botulinum Toxin A เข้าไปที่บริเวณกรามและขากรรไกร เพื่อช่วยคลายและลดกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังบริเวณกราม โหนกแก้ม และคาง นอกจากนี้โบท็อกซ์ยังมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยเหี่ยวย่น ร่องลึกที่เกิดขึ้นตามวัย และจากการแสดงอารมณ์อีกด้วย แต่ยังไงก็ตามเพื่อความมั่นใจ คุณผู้ชมก็ควรขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำจากแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อทำการตรวจวิเคราะห์ เพื่อที่คุณจะได้ทำการรักษาผิวหน้า หรือแก้ไขรูปหน้าได้อย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์ เพื่อที่คุณจะได้มีใบหน้าที่สวยใสไร้ริ้วรอย อย่างที่คุณพอใจและปลอดภัยด้วยค่ะ คำถามพิเศษประจำวันนี้ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะหนุ่มอาร์ตพศุตม์จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ลี้ลับเหลือเชื่อน่าขนหัวลุกที่เจ้าตัวได้ประสบมาเอง
แล้วก็เห็นเพื่อนมันนั่งอยู่ซ้ายมือเนี่ย เราก็หันไปแล้วก็แบบ เป็นหน้ามันเนี่ยแหละ แต่ตาไม่มีจมูกไม่มีปาก
อีกสักครู่เดียวค่ะ ผู้ชมคะนอกจากเรื่องราวของไลฟ์สไตล์นะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกีฬาและอะไรต่างๆ ของหนุ่มอาร์ตที่โดดเด่นมากๆแล้วเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนอาจจะทราบกันแล้วของหนุ่มอาร์ตนั่นก็คือเรื่องราวของสัมผัสที่หกนั่นเอง ซึ่งก็ช่วงนั้นก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวโด่งดังมากเลยได้มีประสบการณ์แบบว่าได้เห็นพลังเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้ถามอาร์ตบ้างดีกว่าว่าเป็นคนที่มี
ครับ
sixth sense จริงอย่างที่ข่าวว่าหรือเปล่าเอ่ย
คือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าว่าว่าตัวเองมี sixth sense หรือมีอะไร
ค่ะ
แต่คือเห็นสิ่ง เหนือเหนือธรรมชาติเนี่ยตอนอายุสิบสอง
อ๋อ ตั้งแต่สิบสองเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือปู่ปู่เสีย
ค่ะ
ก็คือไปยืนล้างจานอยู่ไปยืนล้างจานยืนล้างจานแล้วแล้วที่บ้านปู่มันเป็นหน้าต่างบานพับอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
บานพับบานพับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็มองทะลุลงไปเนี่ย เราเห็นเป็นผู้ชาย ใส่กางเกงขาก๊วย
อู้อ่าฮะ
ซึ่งมีคนเดียวคือปู่ใส่อยู่
โอ้
แล้วก็ใครมาเอากางเกงปู่มาใส่อะไรเงี้ยแบบแบบทะลึ่งเนื้อกางเกงปู่มาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็มองไปค่อยๆมองไล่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 ลงไปปรากฏว่าเห็นปู่อ่ะเห็นเห็นเห็นขามีแค่นี้แล้วก็ลางหายไป
อ่า อ่าฮะ แล้วแล้วแบบ
ไปสิครับทิ้งจานแล้ววิ่งเลยครับ
นี่แบบ
เด้อครับ
นี่จินตนาการภาพตามแล้วแบบขนลุกเลยอะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เห็นก็เห็นจะเห็นอะไรพวกนี้ตลอด
โอ้
ครับแต่แต่แต่ที่รุนแรงที่สุดคือ
เห็น
คือไปเห็นเพื่อน
เพื่อนตัวเองเลย
เพื่อนตัวเองเพื่อนตัวเองคือไปเที่ยว
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็เดินขึ้นผับไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นเพื่อนมันนั่งอยู่ซ้ายมือเนี่ย เราก็หันไปแล้วก็แบบ แล้วก็ทำหน้างงแป๊บนึงแล้วก็หันไปหันไปหันใหม่แบบ คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เป็นหน้ามันเนี่ยแหละ แต่ตาไม่มีจมูกไม่มีปาก เราก็เออกูไปก่อนนะแล้วก็แล้วเราก็เดินไป
ไม่ได้เตือนไม่ได้บอกอะไรเขา
ไม่ได้เตือนไม่ได้บอกไม่อะไรไม่อะไรเลยสิบห้านาทีลงมาโดนยิงตาย
<gasps> จริงป่ะ
จริงครับ
ตายคาที่เลย
คาที่เลย
โอ้ my god ตายละ
ใช่แล้วก็เห็นอีก
เห็นอีก
ครั้งที่สองก็เห็นอีกครั้งที่สองก็คือนั่งกินกันอยู่ในห้องนั่งกินกันอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
อ่า
สักพักหนึ่งก็หันไปเห็นก็ ภาพที่เห็นคือ
ฮะ
เห็นแค่บ่าหัวไม่มี
อ้าย
คือขยี้ตาแล้วขยี้ตาแล้วก็แบบ เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือหายไปเลยอ่าฮะ
ใช่ก็เลยไปขอหมวกเพื่อน มาครอบหัวให้มัน
อ่าฮะ
อ่าก็คือคนโบราณเขาบอกว่าถ้าเกิดคนไม่มีหัวจะใส่หมวกไม่ได้ก็คือเหมือนต่อหัวให้มันนะครับ
อ่า อ๋อเข้าใจละ
ใช่
น่ากลัวมากแล้วอย่างนี้นี่แบบปกติบางคนกลัวผีอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
กลัวจนไม่กลัวครับ กลัวจนกระทั่งแบบ
<laughs> เจอบ่อยมากเหมือนในหนังเรื่อง Sixth Sense อย่างนั้นเลยใช่ไหมแบบ
เจอบ่อยมากเจอบ่อยมาก ใช่ครับสมัยก่อนตอนสิบกว่าปีที่แล้วก็จะมีไปดูบ้านผีกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมีประวัติแบบบ้านหลังนี้มีคนตายนะแล้วเราก็เข้าไปเล่นผีถ้วยแก้ว
อ่า โอ้ยตายละเปรี้ยวมาก
ใช่เล่นเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นผีถ้วยแก้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ก็เล่นก็เอากระดานวางแล้วก็เล่น
อ่าฮะ
แล้วเชื่อแบบเหมือนในหนังนะครับ
ยังไง
แก้วมันวนเงี้ยทุกคนแบบ
ตายละขนลุกอ่ะ
เราถามเขาว่าท่านมาหรือยัง เขาก็ไปที่มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่า จริงหรือเปล่าเราก็ถามเขาว่าจริงหรือเปล่า จริง
อ๋อ
นั้นช่วยทำอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่าคุณอยู่ที่นี่จริงๆ
โอ้ยช่างกล้าแล้วเป็นยังไง
เป็นคนกระทืบเท้าอยู่ข้างบนชั้นสองสามทีปั้งปั้งปั้งอยู่อย่างเงี้ย
หลอนน่าจริงดิ
จริงๆครับ
โอ้ยตายแล้วเราต้องเป็นลมตายแล้วแบบนี้นี่ก็แปลว่าอาร์ตก็ต้องไปทำบุญบ่อยๆเพราะว่าเราเองก็เจอสัมภเวสีเอ่ยอะไรเอ่ยตลอดเวลา
อืมอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยครับมีทุกวันนี้ก็เพราะทำบุญมากกว่า
อืม แล้วอย่างนี้ถามถึงเรื่องของคลิปพญานาคบ้างดีกว่าอันนี้เจอที่วัดด้วยใช่ไหมเอ่ย
ครับ เจอที่วัดครับเจอที่วัด
อ๋อ หรือแบบว่าเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยว่าไปเจอได้ยังไงแล้วที่เห็นนั่นมันคืออะไร
คือ รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนาลี มีอยู่วันหนึ่งก็คุยไลน์กันเนี่ยแหละ
ค่ะ
มันต้องเท้าความไปเท้าความไปก่อนว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
อืม
อย่างเช่นรู้สิ่งที่ผมรู้คนเดียว
อ่า
ผมเป็นคนนั่งสมาธิไม่ได้เพราะว่าข้างเข่าเข่าจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ คือจะนั่ง
ปวดโดยไม่มีสาเหตุ
อืม
มาหกเดือนแล้ว แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ทักว่า
ค่ะ
ระวังเข่าปวดนะ ซึ่งผมบอกว่า ผมปวดเข่ามาหกเดือนแล้วเนี่ย
ไม่ได้บอกใครไม่ได้อะไร
โดยที่โดยที่รักษายังไงก็รักษาไม่หาย
อ๋อ
เขาก็เลยให้ผมภาวนาจิตนั่งสมาธิผมแล้วผมก็บอกผมนั่งผมนั่งไม่ได้
แล้ว นั่งไม่ได้ อ่า
นั่งเถอะนะเขาบอกนั่งเถอะนะ วันแรกผมนั่งสมาธิได้ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ก็เก่งนะได้ตั้งชั่วโมงแล้ว
แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ ผมก็คุยไลน์กัน
อ่า
ปิดไลน์ทุกอย่างปิดเสียงทุกอย่าง คว่ำหน้าไว้
อ่าฮะ
แล้วก็นั่ง สิบห้านาทีผ่านไปลืมตา เปิดไลน์อ่าน คือมันหนาวมากมันหนาวจนจนจนเรารู้สึก นั่งไม่ได้อะ
อือหือ
เขาพิมพ์มาก่อนหน้านี้ประมาณสิบนาทีว่า นั่งวันแรกจะรู้สึกหนาวนะ
<laughs> หลอน <laughs> เออเหมือนเห็น
เป็นพี่แหวนคิดไงอ่ะ เอาวันที่สองเอาใหม่
อ่ะ
นั่งที่เดิมเวลาเดิมไลน์คุยกันผมกำลังจะนั่งนะ
อ่าฮะ
ปิดไลน์เหมือนเดิมวางคว่ำหน้าไว้
อ่าเหมือนเดิม format เดิม
สิบห้านาที เหงื่อแตกพลั่กเลยอะเหงื่อแตกแบบ
แต่ยังไม่มีสาเหตุแตกเอง
โดยที่ไม่มีสาเหตุ
อ๋อ
นั่งไม่ได้ร้อน
เมื่อวานหนาววันนี้ร้อน
ใช่
เออ
เวลาเดียวกัน
เออประหลาดมาก
คุณอาลีครับ ทำไมวันนี้ผมนั่งวันนี้จะรู้สึกร้อนนะพิมพ์ก่อนมาเลย
อืม ทำไมทำไมจะต้องร้อนด้วยสาเหตุอะไรเอ่ย
เขาบอกธาตุไฟผมมันเข้าในตัวผมหมดเลยเขาเห็นเขาอยู่ที่นู่นอ่ะเขาเห็นตัวผมเป็นไฟเลย
เฮ้ย
ก็มีลูกศิษย์ เห็นเห็นก่อนเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ข้างบนสะพานเห็นวัตถุ ทรงกลมกระบอก ว่ายอยู่ในน้ำด้วยความเร็ว
คุณผู้ชมคะ วันนี้แหวนก็มีข่าวที่น่าภูมิใจของคนไทยมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือความสามารถของน้องอเล็กซานเดอร์อัลบอน นักกีฬาลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เป็นแชมป์โลกของการแข่งขันโกคาร์ท Junior World Championship ที่น่าทึ่งมากๆ เพราะว่าน้องอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี แต่ความสามารถไม่ธรรมดา แถมยังหน้าตาหล่ออีกต่างหาก ยังไงเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอเล็กซานเดอร์อัลบอนด้วยนะคะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้มองเห็นความสามารถและศักยภาพของคนไทย ได้จัดโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์ขึ้น เพื่อสนับสนุนให้เด็กไทยไปได้ถึงฝัน ยังไงเราก็ต้องขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องอเล็กซ์อัลบอนให้ไปได้ถึงฝัน นั่นก็คือการเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวันด้วยค่ะ
รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนาลี มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาก็เป็นที่มาของการสร้างพระองค์นี้ โดยการคุยกันผ่าน
อ๋อ นี่อาร์ตได้ร่วมสร้างพระด้วย
ได้ร่วมสร้างพระผมเป็นหนึ่งหนึ่งในเก้าที่ได้วางศิลาฤกษ์พระองค์นี้
อ่า อ๋อค่ะ
พระมีพระอาจารย์องค์หนึ่งที่วัดเนี่ยวัดป่าเรียงนะครับ
ค่ะ
เขาจะหาคน มาวางศิลาฤกษ์เก้าคน เขาเห็นหมดแล้วว่าเก้าคนคือใครซึ่งไม่รู้จักเลย
อืม อืม
ทั้งเก้าคน ขาดอยู่คนหนึ่งแทนเทวาเทวดาครับ
ค่ะ
คุณอาลีเขาก็เลยบอกว่าใครอ่ะใครหาไม่เจอ เขาก็เลยเอะใจบอกอาร์ตหรือเปล่าเขาก็เลยเอารูปผมอ่ะให้พระอาจารย์ดู
อ่าฮะ
เขาบอกคนนี้แหละ
อ๋อ เคยนิมิตเห็นอาร์ต
นิมิตเห็นอาร์ตมาวางศิลาฤกษ์แล้ว
โอ้ยจริงป่ะ
จริง
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่ายังไงเราต้องไปให้ได้ใช่ผมก็เลยเป็นหนึ่งในเก้าที่ได้ไปไปไปวางศิลาฤกษ์อันนี้
อืม อ๋อ เข้าใจละค่ะ
ใช่ครับแล้วสถานที่สถานที่ที่ที่บอกว่าผมเห็นพญานาคก็คือ จริงๆเป็นคลองเล็กๆคลองเล็กๆมา
อ่า
แล้วก็เป็นฝีมือคนเนี่ยครับขุดขุดล้อม แล้วก็เป็นคลองเล็กๆต่อไป
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเกาะกลางซึ่งสร้างพระเนี่ย
อ๋อ พระท่านจะประดิษฐานอยู่ตรงกลางเกาะ
อยู่ตรงกลางคือวัดเนี่ยขุดให้มันเป็นแอ่ง
อืม เข้าใจละ
อ่ะฮะเสร็จปุ๊บก็วางศิลาฤกษ์ก็ทำพิธีตึงตึงแต่ต้องเล่าก่อนว่าแต่ก่อนที่จะทำพิธี
อ่ะ อ่า
พระอาจารย์บอกลูกศิษย์บอกว่าดูในน้ำดีๆนะ ท่านมุจลินจะมาด้วย
วิจริงป่ะ
จริงแล้วบอกท่านมุจลินจะมาวนอยู่ในน้ำในเก้าสิบรอบ
เก้าสิบรอบเลยเหรอ
เก้าสิบรอบคือเขาจะมาร่วมร่วมเขาเรียกร่วมร่วมยินดีที่ได้สร้างหรืออะไรอะไรประมาณนี้ครับผมผมก็ไม่แน่ผมก็ผมก็จำรายละเอียดมากไม่ได้
อ๋อขนลุกอ่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็มีลูกศิษย์ เห็นเห็นก่อนเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ข้างบนสะพานคือจะมีสะพานและตรงนี้คือเกาะที่สร้าง
อ่า
อ่าฮะลูกศิษย์บนเนี้ย เห็นอะไรในน้ำไม่รู้แต่เห็นวัตถุ ทรงกลมกระบอก ว่ายอยู่ในน้ำด้วยความเร็ว
คลิปที่ถ่ายอันนี้นี่ใครเป็นคนถ่ายอาร์ตไม่ได้ถ่ายเองเป็นน้อง
ผมไม่ได้ถ่ายเองเพราะผมอยู่บนบนบนปรำพิธีใช่คีรับเป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งถ่ายได้ด้วยจาก
ต้องทำพิธ มือถือ
กล้องโทรศัพท์
โอ้ยแล้วอย่างนี้แบบพอขึ้นมาแล้วเขาก็รีบเปิดให้ดูแบบว่าพี่อาร์ต
ก็ก่อนจะกลับเขาก็บอกว่า ถ่ายอะไรได้อยากดูไหม
คือแล้วก็เลย
ก็ต้องอยากดูสิ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าอยากดู ผมก็เลยเอามา บอกคุณนาลีว่านั้นผมขอคลิปส่งมาให้ผมนะแล้วผมจะไป ประกาศเหมือนเหมือนเหมือนโปรโมทเหมือนเหมือนเหมือนบอกบุญต่อ
ให้ให้คนบอกบุญต่อ
ใช่ให้คนได้ทำบุญร่วมกับเราด้วยอะไร
อือหือ แล้วถามนิดนึงเมื่อกี้ตอนที่พูดถึงอาจารย์นารีที่อาร์ตพูดถึงไม่ทราบว่าไปเจอกันได้ยังไงทำไมถึงแบบมาคุยกันเป็นเรื่องแบบเพราะอาจารย์ไม่ได้เป็นอาจารย์แบบนั่งทรงหรืออะไรเป็น
ครับ ครับ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
เป็นเป็น
อาจารย์นี่เหมือนพี่แหวนแหวนเงี้ยเป็นคนปกติแล้วผมก็
อ๋อ
ไปรู้จักพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ ถือหนังสือของอาจารย์นาลีมาอ่าน
อ่า
ผมก็ชอบอยู่คำหนึ่งว่า คนสมัยเนี้ย มาสว่างแล้วชอบกลับไปมืด
อ๋อฮะ
แต่เขาจะมาสว่างแล้วกลับไปสว่างกว่าเดิม
อืม
มันก็เลยเป็นจุดประสงค์ให้ผมอ่านหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ก็มีโอกาสได้ติดต่อกับอาจารย์อาจารย์อาจารย์นาลีคนเนี้ยแล้วก็ อาจารย์นาลีเนี่ยเขาก็ได้เขียนหนังสือเล่มเนี้ย
ค่ะ
เพื่อเป็นเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรทำบุญ
อืม
เขียนโดยไม่ไม่ไม่ได้หวังว่าว่าจะตอนแรกไม่จะขายเอากำไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขายเพื่อว่าเขียนมาเพื่อว่าให้ทุกคนได้ทำบุญ
ค่ะ
รู้ว่าตัวเองมาจากไหนกำเนิดมาจากไหน
อือหือ
เคยเกิดมาเกี่ยวกี่ภพกี่ชาติเคยเจออะไรมาบ้าง
อืม อือหือ
สำหรับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาแล้วก็แล้วก็ เงินทั้งหมดที่ที่เขาเขียนมาในหนังสือเนี่ย
บริจาคหมดเลย
บริจาคให้วัดป่าเรียนที่ที่
อ๋อ
ที่ใต้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งหมดแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วถามเรื่องผลงานบ้างดีกว่าตอนนี้เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีละครเทิดพระเกียรติที่กำลังจะ on air
ครับ เจ้าพระเกียรติครับ on air แล้วครับ
on air แล้วลูกไม้ของพ่อ
on air แล้ว ลูกไม้ของพ่อครับชื่อตอนหัวใจใกล้รุ่งครับเป็นตอนสุดท้ายื
ใช่ไหมคะ อ ม
แสดงพระอัจฉริยภาพของในหลวงด้านดนตรี
โอ้โหดีมากๆเลยนะแล้วอย่างนี้มีผลงานเห็นบอกปีนี้เป็นพระเอกอีกสองเรื่องใช่ไหมคะ
ครับ ปีนี้ก็มีบางอาจันครับบางอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งก็ที่ฟิตหุ่นขึ้นมาก็เพราะเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักสองสามเดือนนะครับนักเลงสี่แควเปิดกล้อง
อืม ค่ะ ก็ได้ติดตามกันแน่นอนกับเรื่องบางระจันแล้วก็นักเลงสี่แควแล้วก็นิตยสารอีกมากมายแล้วก็ไม่แน่อาจจะมีละครแบบว่า
ครับ ครับ
ต่อยอดอีกมากมายต้องรอติดตามกันนะคะแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากๆเล
ครับ ครับขอบคุณครับ
ยมาทั้งแบบว่าได้มาให้ข้อคิดดีๆด้วยสุดท้ายอย่างที่คุณอาร์ตว่าว่าทำดีคิดดีมันทำบุญกุศลเยอะๆแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณเองนะคะ
ครับ ครับ มาหาเขาบ่อยๆนะเขาเหงาเราก็นั่งมองอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ยื่นแขนออกมาตึ้ง
พูดเหมือนแบบ
พูดเหมือนการ์ตูนใช่ไหมครับพูดเหมือนการ์ตูน
ไม่พูดเลยดูชิลไปแล้วนี่
แล้วคือที่เด็กที่สุดคือโผล่หน้าออกมาให้เห็นเนี่ย
ว้าย น่ากลัวแล้วหน้าเป็นไงคะ
หน้าเขาดำๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่เห็นไม่เห็นชัดไม่เห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้เห็นเป็นแบบหน้าลักษณะ เฮ้ยตายแล้ว